สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้ำเมฆ Snap นะครับ พอดีวันก่อนครับผมไปเดินเล่นที่ Mi Store มานะครับ ก็ไปดูของจุกจิกครับ เพราะว่าที่ Mi Store เนี่ยคือมันมีของจุกจิกเยอะมากเลยนะครับ ผมไปดูก็มีแบบนาฬิกานะครับ หูฟังที่ชาร์จ สายชาร์จ ลู่วิ่งจักรยานนะครับ โอ้ยของมันเยอะมากครับ ก็เลย พอดีไปถูกใจกับของอยู่ชิ้นหนึ่งครับนี่เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู นี่ครับเจ้านี่ทาดา นี่ครับ มันเป็น wireless charge แบบ stand นะครับ หรือว่าเป็น wireless charge ที่เอาไว้ตั้งบนโต๊ะนี่แหละ ก็มันมีชื่อว่าMi 20 วัตต์ wireless charge stand นะครับ ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลย ซึ่งราคาก็ยังแปะอยู่นะครับที่ 699 นะครับ ผมก็เลยหิ้วมันกลับบ้านมาเลยนะครับ เพราะว่าคือผมอยากลอง wireless charge มานานแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันชาร์จได้ไหมดีไหมอะไรยังไง ก็เดี๋ยววันนี้เอามารีวิวให้ฟังกันครับ ไปดูเลย เอาล่ะผมก็แกะกล่องออกมาแล้วนะ ซึ่งพอเปิดกล่องออกมาเนี่ย มันมีของมาแค่เล็กน้อยครับ คือมี manual คู่มือนะครับ1ชิ้น แล้วก็เป็นตัว stand wireless charge แบบนี้ครับ1อันนี่ แล้วก็มีสายมาให้นะครับ ซึ่งสายเนี่ยเป็น Type C นะครับ วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ ก็คือให้เราเอาสาย Type C เนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บ ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาตัวฝั่งที่เป็น USB Type A เนี่ยไปเสียบกับหัวอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันต้องเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ ผมลองเอามาจิ้มกับคอมพิวเตอร์ PC เนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจ่ายไฟไม่พอเนาะ ก็เลยต้องเอาไปเสียบกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมลองหยิบหัวอะแดปเตอร์มาให้ดูอันนี้ก็เป็นหัวอะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับ ที่ผมเอามาใช้กับไอ้เจ้าตัว stand charge ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือมันเสียบกับคอมไม่ได้ เพราะว่าไฟมันไม่พอนะครับ แล้วก็เอาไปลองชาร์จดูนะครับ คือก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้ตัวชาร์จตัว stand ของ Xiaomi ตัวนี้เนี่ย มันก็มีข้อดีตรงที่คือโทรศัพท์อะใส่เคสก็สามารถชาร์จได้นะครับ อย่างในคลิปที่ผมขึ้นให้ดูนี่ก็คือเป็น iPhone 11 นะครับ แล้วก็ใส่เคส ซึ่งเคสมันค่อนข้างหนาเลยนะ แต่ก็สามารถชาร์จได้นะครับ เพราะงั้นคือใส่เคสไปด้วยชาร์จไปด้วยได้ครับ แต่มันก็มีข้อเสียนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่ตัวชาร์จตัว stand ตัวเนี้ยพอเราใส่เคสไปด้วยแล้วชาร์จไปด้วยเนี่ย มันค่อนข้างร้อนพอสมควรเลยนะครับ เพราะงั้นผมแนะนำว่าถ้าอยากจะใช้มันจริงๆนะครับ ถอดเคสชาร์จจะค่อนข้างโอเคกว่านะครับ เพราะว่าใส่เคสแล้วมันร้อนเนี่ย ส่วนความเร็วในการชาร์จเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับการที่เราอาจจะเข้านอนครับ แล้วก็ชาร์จแล้ววางทิ้งเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างช้าพอสมควรนะครับ ถึงมันจะเป็น 20 วัตต์นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีการจ่ายไฟที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็มือถือที่ใช้ได้เนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยว่าเขา support ในการจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องเป็นมือถือรุ่นที่รองรับแบบว่า wireless charge ด้วย ถึงจะใช้เจ้าตัว stand charge ตัวนี้ของ Xiaomi ได้นะครับ เรามาสรุปกันครับว่าเจ้าตัว Xiaomi Stand Charge ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันเหมาะกับทุกคนนั่นแหละครับ คือใครก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยราคามันไม่แรงนะครับสองเลยก็ต้องบอกว่าเสี่ยวมี่เนี่ยเขาค่อนข้างคุณภาพนะครับการผลิตของออกมาแต่ละชิ้นของเขาเนี่ยก็โอเคเลยแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกคือราคามันดีครับส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับผมว่าเราเอาไว้ชาร์จก่อนเข้านอนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็หยิบไปใช้อะไรแบบนี้ดีกว่าครับเพราะว่ามันค่อนข้างนานอย่างที่บอกครับแล้วก็มันค่อนข้างร้อนเลยแนะนำว่าถอดเคสชาร์จด้วยนะครับส่วนใครที่อยากลองเจ้าตัวนี้นะครับก็ลองไปดูที่ Mi Store นะครับหรือว่าลองดูในออนไลน์นะครับ Shopee Lazada นะครับก็มีขายนะครับก็ลองซื้อมาเล่นกันดูถือว่าโอเคนะครับดีไซน์ก็เรียบง่ายครับข้างล่างก็เป็นเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับกลมๆแล้วก็มีโลโก้Miอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนก็เป็นแท่น stand สำหรับวางชาร์จนะครับก็ใช้ง่ายนะครับก็จับวางเข้าไปปุ๊บ พอเราเสียบสายปุ๊บมันก็จะทำการชาร์จนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีเขี้ยวเล็กๆเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ มันจะมีเขี้ยวเล็กๆตรงนี้ครับไว้ล็อกโทรศัพท์ไม่ให้ลื่นตกลงมานั่นเองครับส่วนวัสดุเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับนี่ ผมว่าโอเคนะเดี๋ยวแบบแน่นหนาดีแล้วก็เบานะครับน้ำหนักไม่หนักเลยลองใช้กันดูครับผมว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะคลิปนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ